อันนี้แก้วอะไรคะ
อันนี้แก้สเลอปี้
วันนี้เราจะไม่ทำน้ำโค้กใช่ไหม
ใช่ค่ะมัน
เราจะทำ
จับเลี้ยงค่ะ
น้ำจับเลี้ยงแทนอ่ะหมุนค่ะหมุน
มันไม่ออก
มาเทน้ำค่ะ
ออก
เดี๋ยวเทอีกนิดนึง เดี๋ยวเรามาลองดูว่าจะเป็นไหมโอเค ปิดฝาหมุนหมุนลูก บีบ
มันยังไม่
ไม่ไม่ไม่บีบแค่นี้ค่ะ อย่าบีบสูง อ๋อ เริ่มมีเกล็ดแล้วนะคะอ่ะบีบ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 เร็วๆค่ะ
ใช่
โอ้ นี่เป็นน้ำแข็งแล้ว
แต่เรา
โหเป็นน้ำแข็งแล้ว โหแป๊บเดียวเองเนาะ
อร่อย
อันนี้เป็นการทำครั้งที่สองก็ยังเป็นสเลอร์ปี้อยู่นะคะ แต่ก็ เริ่มละลายแล้ว ไม่ค่อยให้เท่าไหร่แล้ว ไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่แล้ว ก็เป็นสเลอร์ปี้อยู่นะ ใช่ไหมเจ๊เจ๊
ใช่
อ่ะอ้ำอ่ะตักกิน อร่อยไหมคะ?